อยู่ตรงไหน บนนั้นแหละ บนนั้น วางไว้ แล้วก็มานั่ง
17 ปีที่ทนกันนา ความเป็นอยู่ทรมานกะสั่นฮ้อน ยามนอนนางอา น้ำตารินไหลหลั่ง บ่เห็นทางมืดแปดด้าน มองหมู่อยู่ละทม เดินโซเซ เปล่วงลง จนลาจ่อย แต่คอยอุก เกิดเป็นวันอันแสนทุกข์ จากว่าก่อเวรอิหยังไว้
โธ่ อีลูกไพร่ ให้ไปหาฟืนหาตองจนส่ำนี่ มึงมาโศกเศร้าอยู่บ่อีหล่า ฮะ มันเมื่อยปานนั้นติ ให้ถามเบิ่ง เมื่อยปานใดแล้วอีลูกไพร่
แล้วเจ้าก็ลำต่อเลย แม่ย่าเอ้ย
แม่ย่า ก็เบิ่งชุดลูกนี่
ให้ลูกไปลำบากแท้
ให้ลูกไปสิไปลำ มาลำแล้วบ่ทันได้กลับมาบ้านก็ได้ไปหาฟืนแม่ย่าเอ๋ย ขอให้เจนเห็นใจลูกแน่เด้อแม่ย่า แม่ย่าเอ๋ย ขอน้ำหลายๆ เถาะเจ้า ให้ลูกขอน้ำหลายๆ เจ้า ขอน้ำหลายๆ แน่ โอ้ย ลูกลำมาหาเลี้ยงแม่ เอาฟืนมาแท้ๆ บ่เห็นใจลูกแน่บ่น้อ
กูบ่เห็นใจดอก เฮ็ดจั่งใดก็บ่เห็นใจดอก เฮ็ดงานแค่นี้ บัดไปเล่นไปลำคือจั่งบ่เมื่อย แก่อยู่ฟืนบ่เต็มรถนี่มาจ่มมาเมื่อย หน้าเหงาหน้าโศก
นางไปลำมา แม่ย่ากินเด้อแม่ย่า โอ้ย บ่เห็นใจลูกสะใภ้ ขอลาแล้วละแม่เอ้ย แม่ย่า
เดี๋ยวยาย
คันบ่อยากอยู่ก็ไปโลด ส่ำลูกไพร่ผู้เดียวนี่ อยู่กับย่ามันทุกข์มันยาก ลำบาก ได้นิดๆ หน่อยๆ ก็มาจ่มว่าแต่เฮ็ดแต่เฮ็ด บัดย่าอยู่บ้านก็มีแต่ความสะอาด บัดไปเล่นไปลำเป็นหยังมันบ่คิด
ขอโทษเด้อค่ะแม่ย่า ลูกไภ้อยากได้ขมิ้น
ไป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  คันสิเฮ็ดงานส่ำนี่ หาฟืนก็ส่ำนี่ ย้านเมียก็ฟ้าวไป อย่ามาเหยียบที่นี่
น้อยใจแม่ย่า ข้อหาบ่มักลูกไภ้ สรรหาแต่แนวเว้าใส่
ไปเลย ไปเลย
เสียใจก็ยังทนอยู่ ย้อนฮักลูกชายเพิ่น ขาดเขินก็อดทนสู้ ไคแน่ตั้งแต่พ่อปู่ ใจดีและมีศีลธรรม สิบ่มาอีกแล้ว
ไปเลย ไปให้หวิดให้มุมเด้อหล่าเด้อ อีลูกไภ้
บ่ ข่อยบ่มาแล้ว ข่อยพอ ข่อยพอแล้ว